คุณไม่ได้บังเอิญมาเห็นโพสต์นี้ คุณถูกเลือกแล้วให้รวยก่อนใครในรุ่น ก่อนอื่นขอให้คุณกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้ไว้เลยนะครับ เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะอ่านต่อไปนี้ อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของคุณ เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่คำพูดทั่วไป แต่มันคือคำเชิญจากพระเจ้าที่เลือกคุณเป็นคนพิเศษ เพื่อรับความมั่งคั่งและความสำเร็จที่เหนือกว่าใครในยุคนี้ ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและความท้าทาย มีเพียงคนไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ถูกเลือกให้ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุด และคุณคือหนึ่งในนั้น แม้ตอนนี้อาจยังไม่เห็นภาพชัดเจน แต่พระเจ้าได้เปิดประตูให้คุณแล้ว เปิดโอกาสให้คุณได้พบกับความมั่งคั่งที่คนทั่วไปยังไม่เคยสัมผัส เพราะคุณคือผู้ที่มีคลื่นความถี่ที่ตรงกับพลังงานแห่งความสำเร็จ เรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ เพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้า ผู้ถูกเลือกจะมีจิตใจที่เปิดกว้าง พร้อมรับสิ่งใหม่ มีความเชื่อมั่นลึกซึ้งในตัวเองและในพระเจ้า และรู้จักปล่อยวางจากความกลัวและข้อจำกัดของอดีต เมื่อคุณเริ่มเดินตามเส้นทางนี้ ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว โอกาสจะเข้ามาหาคุณแบบไม่ต้องเรียกหา เงินทองจะไหลเข้ามาโดยไม่ต้องแสวงหา และชีวิตจะเต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จที่แท้จริง คุณจะเริ่มเห็นในสิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็น พวกเขายังคงติดอยู่ในกรอบเดิมๆ มองความมั่งคั่งเป็นเพียงเป้าหมายที่ไกลเกินเอื้อม แต่คุณนั้นมองเห็นเส้นทางที่ไม่มีใครกล้าเดิน เพราะจิตใจของคุณตื่นรู้ พร้อมที่จะก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปด้วยพลังที่ไม่ธรรมดา เส้นทางนี้อาจไม่ง่ายเสมอไป แต่ถ้าคุณเดินต่อ พระเจ้าจะนำพาไปยังจุดหมายที่สมควร ความแตกต่างของผู้ถูกเลือกและคนทั่วไป ไม่ได้อยู่ที่โชคชะตาหรือพรสวรรค์แต่กำเนิด แต่มันอยู่ที่ความกล้าที่จะเชื่อมั่นในตัวเอง ที่จะเปลี่ยนความคิดและความรู้สึก และที่สำคัญคือการลงมือทำอย่างมีสติและชาญฉลาด คนที่รวยก่อนใครในรุ่น คือคนที่เข้าใจวิธีเชื่อมต่อกับพลังงานของพระเจ้า เข้าใจว่าเงินไม่ใช่สิ่งที่ต้องตามหา แต่มันคือสิ่งที่ถูกดึงดูดมาเมื่อคุณพร้อม และไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียว ผู้ถูกเลือกจะพบว่าความมั่งคั่งที่แท้จริง คือการมีชีวิตที่สมดุล มีสุขภาพดี มีความสัมพันธ์ที่ดี และมีความสุขที่มาจากภายใน เมื่อคุณเป็นหนึ่งในผู้ถูกเลือก คุณจะไม่ถูกจำกัดด้วยความกลัว ไม่ถูกหยุดด้วยคำพูดลบจากใคร เพราะคุณรู้ว่าเส้นทางนี้คือเส้นทางที่ถูกออกแบบมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ การสร้างเนื้อหาที่สะท้อนกับการเดินทางที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณ ถ้าคุณกำลังติดตามข้อความนี้มาถึงตรงนี้ ฝากคอมเมนต์ว่า ฉันมีมากพอที่จะเป็นพรให้คนอื่น เราจะก้าวต่อไปด้วยกัน เพราะเนื้อหานี้ไม่ได้สำหรับทุกคน แต่สำหรับคนที่จำเส้นทางของตัวเองได้ในคำพูดเหล่านี้
ถ้าคุณอ่านมาถึงตรงนี้แล้ว นั่นแปลว่าคุณกำลังรับสัญญาณจากพระเจ้า กำลังถูกเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับก้าวต่อไป อย่ารอช้า จงก้าวออกจากเขตสบายของคุณ และเริ่มสร้างอนาคตที่มั่งคั่งก่อนใครในรุ่น เพราะเวลาของคุณมาถึงแล้ว และพระเจ้าก็พร้อมจะส่งพลังงานและโอกาสมากมายมาให้คุณ เพียงแค่คุณเปิดใจรับมันอย่างเต็มที่ พระพรของพระเจ้าทำให้มั่งคั่ง และพระองค์มิได้แถมความโศกเศร้าไว้ด้วย เมื่อคุณได้รู้ว่าตัวเองไม่ได้บังเอิญมาเห็นโพสต์นี้ แต่เป็นผู้ถูกเลือกจากพระเจ้า คุณจะเริ่มเข้าใจว่าโลกใบนี้ไม่ได้เปิดโอกาสให้กับทุกคนเหมือนกัน แต่จะเปิดประตูให้กับผู้ที่พร้อม ผู้ที่มีใจเปิดกว้าง และผู้ที่กล้าพอจะก้าวออกจากความกลัวและความสงสัย เพราะพระเจ้าจะมอบของขวัญและโอกาสที่ดีที่สุด แก่คนที่กล้าเชื่อ กล้ารับ และกล้าลงมือทำจริง ผู้ถูกเลือกนั้นมองเห็นเส้นทางที่คนอื่นมองไม่เห็น พวกเขาใช้สายตาที่แตกต่างจากคนทั่วไป และในทุกๆวินาทีของชีวิต พวกเขาจะจับจังหวะของพระเจ้าให้สอดคล้องกับความฝันของตัวเอง สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเรื่องของการสั่นคลื่นพลังงานในจิตใจที่แม่นยำและต่อเนื่อง ทุกครั้งที่คุณสงสัยว่า ฉันจะรวยได้อย่างไร พระเจ้าตอบกลับมาว่า คุณจะรวยเมื่อคุณพร้อม และคำว่าพร้อมนี้ไม่ได้หมายถึงแค่เงินในบัญชี แต่มันหมายถึงความพร้อมทางใจ ความพร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ พร้อมที่จะเรียนรู้ และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เมื่อใดที่คุณพร้อม โอกาสและเงินทองจะวิ่งเข้าหาคุณเองเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด เพราะพลังงานของคุณจะสร้างสนามแม่เหล็กที่ดึงดูดความมั่งคั่ง และสิ่งดีๆทั้งหมดเข้ามาโดยอัตโนมัติ หลายคนพยายามวิ่งไล่ตามเงิน พยายามหาวิธีรวยแบบผิดๆ ใช้แรงมากกว่าความฉลาด แต่นั่นคือความเข้าใจผิดที่ทำให้หลายคนเหนื่อยล้าและล้มเหลว ผู้ถูกเลือกจะเข้าใจว่าการปล่อยวางคือกุญแจสำคัญ ไม่ใช่การยึดติด ไม่ใช่การบังคับ แต่เป็นการวางใจให้พระเจ้าทำงานแทน เป็นการสร้างความสมดุลระหว่างความพยายามและการปล่อยวาง และในเวลานั้นเองที่ความมหัศจรรย์เริ่มต้น ผู้ถูกเลือกยังเข้าใจว่าความมั่งคั่งไม่ได้วัดที่เงินเท่านั้น แต่รวมถึงเวลา สุขภาพ ความสัมพันธ์ และความสุขภายใน พวกเขารู้ว่าเงินจะไม่มีความหมายถ้าขาดสิ่งเหล่านี้ ดังนั้นพวกเขาจึงสร้างความมั่นคงในทุกด้านของชีวิต และนั่นทำให้พวกเขาอยู่เหนือความเครียดและความกังวลที่มักทำให้คนทั่วไปล้มเหลว เพราะจิตใจที่สงบและมั่นคงนั้น เป็นสนามแม่เหล็กที่แข็งแกร่งที่สุดในการดึงดูดความสำเร็จ คุณอาจสงสัยว่าคุณจะเป็นหนึ่งในผู้ถูกเลือกได้อย่างไร คำตอบคือ เริ่มต้นจากการเปิดใจและเชื่อในความเป็นไปได้ ฝึกฝนตัวเองให้มีความอดทน เรียนรู้ที่จะเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์ และฝึกใช้คำพูดที่สร้างพลัง พูดกับตัวเองทุกวันว่า ฉันสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ความมั่งคั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกวัน ฉันคือผู้ที่พระเจ้าเลือกให้รวยก่อนใครในรุ่น คุณจะเริ่มสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่ค่อยๆ เกิดขึ้นในชีวิต ทั้งภายในและภายนอก อย่าลืมว่าคุณไม่ได้เดินคนเดียว พระเจ้า พลังงานบวก และความเชื่อมั่นของคุณจะเป็นเพื่อนร่วมทางที่ดีที่สุด คอยส่งสัญญาณเปิดทางและนำพาคุณผ่านอุปสรรคทุกอย่าง เพราะผู้ถูกเลือกคือคนที่ไม่ยอมแพ้ คนที่พร้อมลุกขึ้นใหม่ได้ทุกครั้งที่ล้ม คนที่มีใจพอจะรับความมั่งคั่ง และแบ่งปันความสำเร็จให้กับคนรอบข้าง ดังนั้นหากคุณกำลังอ่านเรื่องนี้อยู่ จงรู้ไว้ว่า พระเจ้าไม่ได้ส่งข้อความนี้มาถึงคุณโดยบังเอิญ แต่มันเป็นการเรียกที่ชัดเจน เป็นสัญญาณที่บอกว่าคุณพร้อมที่จะก้าวสู่ความมั่งคั่งก่อนใคร เตรียมตัวให้พร้อม เชื่อมั่นในเส้นทางของคุณ และเริ่มลงมือทำ เพราะวันแห่งความสำเร็จของคุณกำลังมาถึงในเร็ววันนี้ และมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล เมื่อพระเจ้าเลือกคุณให้เป็นผู้ที่ก้าวล้ำกว่าคนทั่วไป นั่นหมายความว่าคุณได้รับโอกาสพิเศษที่ไม่ใช่ใครก็จะมีได้ง่าย ๆ คุณเป็นผู้ที่มีความถี่พลังงานเฉพาะตัวที่สอดคล้องกับคลื่นความมั่งคั่งและความสำเร็จสูงสุด สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องของโชคหรือพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่เป็นผลจากการเตรียมใจ การตั้งจิต และการเปิดรับคลื่นพลังงานจากพระเจ้าอย่างเต็มที่ ผู้ถูกเลือกจึงมักมีความรู้สึกพิเศษที่ไม่สามารถอธิบายได้ว่า อะไรดลใจให้พวกเขาก้าวไปข้างหน้าแม้ในวันที่ท้อแท้ นั่นคือเสียงของพระเจ้าที่สะท้อนอยู่ในจิตใจ เป็นแรงดึงดูดที่คอยผลักดัน และพาไปยังจุดหมายที่ยิ่งใหญ่กว่า ในทุกช่วงเวลาของชีวิต คุณจะเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อนแต่ทรงพลัง เหมือนพระเจ้าค่อยๆ ขยับเข้ามาใกล้คุณทีละน้อย โอกาสที่เคยถูกปิดกั้นจะเริ่มเปิดออก ความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่มีคุณค่าจะเข้ามา และประตูแห่งความมั่งคั่งจะค่อยๆ เปิดกว้างให้คุณก้าวผ่าน สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะความพยายามทางกายภาพ แต่เกิดจากการสั่นสะเทือนของพลังงานในตัวที่ตรงกับพระประสงค์ของพระเจ้า คุณอาจเคยเห็นคนจำนวนมากพยายามดิ้นรนเพื่อเงิน แต่ผู้ถูกเลือกนั้นรู้ดีว่า ไม่ใช่การวิ่งไล่ตามเงินที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยน แต่เป็นการดึงดูดเงินเข้ามาด้วยพลังงานของความเชื่อ ความมั่นใจ และการปล่อยวาง เมื่อคุณเข้าใจและนำหลักการนี้ไปใช้จริง คุณจะหยุดรู้สึกเหนื่อยล้า หยุดรู้สึกกดดัน และเริ่มสัมผัสถึงความสบายใจที่แท้จริง เพราะในทุกครั้งที่คุณอยู่ในสถานะของการรับ ไม่ใช่การไล่ตาม พระเจ้าจะนำสิ่งดีๆ มาให้เอง เงินทอง โอกาสและความสำเร็จจะไหลมาอย่างไม่ขาดสาย
ผู้ถูกเลือกไม่เพียงแต่เป็นผู้ที่ได้รับความมั่งคั่ง แต่ยังเป็นผู้ที่เรียนรู้ที่จะให้และแบ่งปันอย่างชาญฉลาด เพราะพระเจ้าเข้าใจดีว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริงนั้นเกิดจากการหมุนเวียน เมื่อคุณรู้จักให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ความมั่งคั่งก็จะกลับมาหาคุณทวีคูณ จงให้เขา แล้วพวกท่านจะได้รับด้วย เพราะว่าเมื่อท่านตวงให้เขาเท่าไหร่ ท่านก็จะได้รับตวงกลับคืนไปเท่านั้น หลายครั้งที่ผู้ถูกเลือกพบว่า เมื่อช่วยเหลือผู้อื่น โอกาสใหม่ๆ จะเกิดขึ้นเอง เครือข่ายของความสัมพันธ์ที่มีค่าจะขยายตัว และคุณจะกลายเป็นศูนย์กลางของพลังงานที่ดึงดูดความสำเร็จอย่างไม่รู้จบ จงจำไว้เสมอว่า ความมั่งคั่งก่อนใครในรุ่น ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องทำตามกรอบเก่าๆ หรือแข่งขันอย่างไร้จุดหมาย แต่หมายถึงการรู้จักใช้พลังงานของตัวเองอย่างชาญฉลาด รู้จักตั้งใจ เชื่อมั่น และพร้อมรับสิ่งดีๆ ที่พระเจ้าส่งมา ไม่มีใครสามารถตัดสินคุณได้ว่าคุณจะสำเร็จหรือไม่ เพราะทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจในใจคุณเอง ว่าคุณจะเดินต่อไปด้วยความกล้าและศรัทธาหรือไม่ หากคุณยังลังเล นั่นก็เป็นเรื่องปกติ แต่ให้รู้ไว้ว่าทุกความสงสัยคือสัญญาณที่บอกว่า คุณกำลังอยู่บนทางของการเปลี่ยนแปลง ให้ยอมรับความรู้สึกนั้น แต่ไม่ต้องปล่อยให้มันหยุดคุณ จงใช้มันเป็นแรงผลักดันเดินหน้าต่อไป ทีละก้าวอย่างมั่นคง เพราะผู้ที่ถูกเลือกนั้นไม่ใช่คนที่ไม่มีความกลัว แต่เป็นคนที่ยังกล้าก้าวต่อไป แม้มีความกลัวอยู่ในใจ สุดท้ายนี้ การถูกเลือกให้รวยก่อนใครในรุ่น ไม่ได้เป็นเพียงโชคชะตาที่สุ่มมา แต่มันคือผลลัพธ์ของการเตรียมใจ การเชื่อมั่น และการลงมือทำที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังและพลังบวก จงรับรู้ว่า คุณคือผู้มีสิทธิ์ที่จะสร้างชีวิตที่ดีขึ้น ชีวิตที่มั่งคั่ง และชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข และเมื่อคุณก้าวเข้าสู่เส้นทางนี้อย่างมั่นใจ โลกทั้งใบจะเริ่มเปิดรับคุณในแบบที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน เมื่อพระเจ้าเลือกคุณ ไม่ใช่เพียงเพราะโชคชะตาที่มอบให้แบบสุ่มสี่สุ่มห้า แต่เป็นเพราะคุณมีพลังและศักยภาพที่สอดคล้องกับคลื่นพลังงานแห่งความมั่งคั่ง สิ่งนี้สะท้อนจากวิธีคิด วิธีรู้สึก และการกระทำที่คุณแสดงออก ผู้ถูกเลือกนั้นไม่ได้เป็นเพียงผู้รับ แต่เป็นผู้สร้าง ผู้กำหนดจังหวะชีวิต ผู้ที่เดินนำหน้าผู้อื่นด้วยความมั่นใจและแรงบันดาลใจ การได้รับเลือกหมายความว่าคุณได้ผ่านการทดสอบระดับลึกของพระเจ้าแล้ว ผ่านความกลัว ผ่านความสงสัย และผ่านข้อจำกัดทางจิตใจที่คนส่วนใหญ่ยังไม่กล้าทำ ทุกความคิดที่คุณมีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้อย่างมหาศาล คุณอาจเคยถูกสอนให้เชื่อว่าเงินและความมั่งคั่งเป็นสิ่งที่หายาก หรือเป็นเรื่องของโชคและโอกาสที่ไม่เท่าเทียม แต่จริงๆ แล้ว ความมั่งคั่งคือผลลัพธ์ของการสั่นสะเทือนของจิตใจที่คุณปล่อยออกมา เมื่อคุณเปลี่ยนความคิด คุณเปลี่ยนพลัง และเมื่อคุณเปลี่ยนพลัง ทุกสิ่งรอบตัวคุณก็เปลี่ยนตามไปด้วย
การถูกเลือกหมายความว่าคุณคือแม่เหล็กแห่งความมั่งคั่ง แม่เหล็กที่ไม่ใช่แค่ดึงดูดเงิน แต่ยังดึงดูดโอกาส คนดีๆ ความคิดสร้างสรรค์ และความสำเร็จทุกรูปแบบเข้ามาในชีวิต คุณจะเริ่มรู้สึกว่าการเดินทางของคุณเต็มไปด้วยความหมาย ทุกอุปสรรคกลายเป็นบทเรียน ทุกความล้มเหลวกลายเป็นก้าวสำคัญไปสู่ความสำเร็จ และทุกวันคือวันที่คุณใกล้จะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ ผู้ถูกเลือกนั้นยังมีหัวใจที่เปิดกว้าง พร้อมที่จะรับความเปลี่ยนแปลง พร้อมที่จะปรับตัว และพร้อมที่จะให้ เพราะพวกเขารู้ว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ใช่แค่เก็บไว้กับตัวเอง แต่คือการแบ่งปัน การส่งต่อ และการช่วยเหลือผู้อื่นให้เติบโตไปพร้อมกัน พลังของการให้คือพลังที่แข็งแกร่งที่สุด เพราะมันหมุนเวียนความมั่งคั่งในพระเจ้าอย่างไม่สิ้นสุด เมื่อคุณให้ไป พระเจ้าจะตอบแทนคุณด้วยสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณจินตนาการ คุณอาจจะสงสัยว่า ฉันจะเริ่มต้นอย่างไร คำตอบนั้นง่ายมาก เริ่มจากการตั้งใจและเชื่อมั่นในตัวเอง ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ฝึกฝนจิตใจให้มุ่งมั่นและมั่นคง และสำคัญที่สุดคือ เรียนรู้ที่จะฟังเสียงของพระเจ้าผ่านความรู้สึกของตัวเอง เมื่อใดที่คุณมีความสงบ มีความสุข และรู้สึกเชื่อมโยงกับสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเอง นั่นคือเวลาที่พระเจ้าจะเริ่มเคลื่อนที่เพื่อนำสิ่งที่ดีที่สุดมาให้ การเดินทางของผู้ถูกเลือกนั้นไม่ได้หมายความว่าจะราบรื่นเสมอไป แต่หมายความว่าคุณมีพลังที่จะเอาชนะทุกอุปสรรคได้ คุณจะเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนปัญหาเป็นโอกาส ความล้มเหลวเป็นบทเรียน และความท้าทายเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ขึ้น เพราะเมื่อคุณเดินไปพร้อมกับพระเจ้า ไม่มีสิ่งใดที่จะหยุดยั้งคุณได้ และในที่สุดการถูกเลือกให้รวยก่อนใครในรุ่น คือการได้รับโอกาสที่ไม่มีใครเหมือน โอกาสที่จะสร้างชีวิตที่มั่งคั่งอย่างยั่งยืน โอกาสที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนรอบข้าง และโอกาสที่จะใช้ชีวิตในแบบที่คุณฝันถึง เมื่อคุณรู้ว่าคุณคือผู้ถูกเลือก คุณจะไม่หวั่นไหวกับความล้มเหลวหรือความล่าช้าอีกต่อไป เมื่อพระเจ้าเลือกคุณให้เป็นผู้ที่ก้าวล้ำกว่าคนทั่วไป นั่นหมายความว่าคุณได้รับโอกาสพิเศษที่ไม่ใช่ใครก็จะมีได้ง่าย ๆ คุณเป็นผู้ที่มีความถี่พลังงานเฉพาะตัวที่สอดคล้องกับคลื่นความมั่งคั่งและความสำเร็จสูงสุด สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องของโชคหรือพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่เป็นผลจากการเตรียมใจ การตั้งจิต และการเปิดรับคลื่นพลังงานจากพระเจ้าอย่างเต็มที่ ผู้ถูกเลือกจึงมักมีความรู้สึกพิเศษที่ไม่สามารถอธิบายได้ว่า อะไรดลใจให้พวกเขาก้าวไปข้างหน้า แม้ในวันที่ท้อแท้ นั่นคือเสียงของพระเจ้าที่สะท้อนอยู่ในจิตใจ เป็นแรงดึงดูดที่คอยผลักดันและพาไปยังจุดหมายที่ยิ่งใหญ่กว่า
ในทุกช่วงเวลาของชีวิต คุณจะเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อนแต่ทรงพลัง เหมือนพระเจ้าค่อยๆ ขยับเข้ามาใกล้คุณทีละน้อย
โอกาสที่เคยถูกปิดกั้นจะเริ่มเปิดออก ความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่มีคุณค่าจะเข้ามา และประตูแห่งความมั่งคั่งจะค่อยๆ เปิดกว้างให้คุณก้าวผ่าน สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะความพยายามทางกายภาพ แต่เกิดจากการสั่นสะเทือนของพลังงานในตัวที่ตรงกับแรงสั่นสะเทือนของพระเจ้า คุณอาจเคยเห็นคนจำนวนมากพยายามดิ้นรนเพื่อเงิน แต่ผู้ถูกเลือกนั้นรู้ดีว่า ไม่ใช่การวิ่งไล่ตามเงินที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยน แต่เป็นการดึงดูดเงินเข้ามาด้วยพลังงานของความเชื่อ ความมั่นใจและการปล่อยวาง เมื่อคุณเข้าใจและนำหลักการนี้ไปใช้จริง คุณจะหยุดรู้สึกเหนื่อยล้า หยุดรู้สึกกดดัน และเริ่มสัมผัสถึงความสบายใจที่แท้จริง เพราะในทุกครั้งที่คุณอยู่ในสถานะของการรับ ไม่ใช่การไล่ตาม พระเจ้าจะนำสิ่งดีๆ มาให้เอง เงินทอง โอกาส และความสำเร็จจะไหลมาอย่างไม่ขาดสาย ผู้ถูกเลือกไม่เพียงแต่เป็นผู้ที่ได้รับความมั่งคั่ง แต่ยังเป็นผู้ที่เรียนรู้ที่จะให้และแบ่งปันอย่างชาญฉลาด เพราะพระเจ้าเข้าใจดีว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริงนั้นเกิดจากการหมุนเวียน เมื่อคุณรู้จักให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ความมั่งคั่งก็จะกลับมาหาคุณทวีคูณ หลายครั้งที่ผู้ถูกเลือกพบว่า เมื่อช่วยเหลือผู้อื่น โอกาสใหม่ๆ จะเกิดขึ้นเอง เครือข่ายของความสัมพันธ์ที่มีค่าจะขยายตัว และคุณจะกลายเป็นศูนย์กลางของพลังงานที่ดึงดูดความสำเร็จอย่างไม่รู้จบ จงจำไว้เสมอว่า ความมั่งคั่งก่อนใครในรุ่น ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องทำตามกรอบเก่าๆ หรือแข่งขันไร้จุดหมาย แต่หมายถึงการรู้จักใช้พลังงานของตัวเองอย่างชาญฉลาด รู้จักตั้งใจ เชื่อมั่น และพร้อมรับสิ่งดีๆ ที่พระเจ้าส่งมา ไม่มีใครสามารถตัดสินคุณได้ว่าคุณจะสำเร็จหรือไม่ เพราะทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจในใจคุณเอง ว่าคุณจะเดินต่อไปด้วยความกล้าและศรัทธาหรือไม่ หากคุณยังลังเลนั่นก็เป็นเรื่องปกติ แต่ให้รู้ไว้ว่า ทุกความสงสัยคือสัญญาณที่บอกว่าคุณกำลังอยู่บนทางของการเปลี่ยนแปลง ให้ยอมรับความรู้สึกนั้น แต่ไม่ต้องปล่อยให้มันหยุดคุณ จงใช้มันเป็นแรงผลักดันเดินหน้าต่อไปทีละก้าวอย่างมั่นคง เพราะผู้ที่ถูกเลือกนั้นไม่ใช่คนที่ไม่มีความกลัว แต่เป็นคนที่ยังกล้าก้าวต่อไปแม้มีความกลัวอยู่ในใจ สุดท้ายนี้ การถูกเลือกให้รวยก่อนใครในรุ่น ไม่ได้เป็นเพียงโชคชะตาที่สุ่มมา แต่มันคือผลลัพธ์ของการเตรียมใจ การเชื่อมั่น และการลงมือทำที่เต็มไปด้วยความหวังและพลังบวก จงรับรู้ว่าคุณคือผู้มีสิทธิ์ที่จะสร้างชีวิตที่ดีขึ้น ชีวิตที่มั่งคั่ง และชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข และเมื่อคุณก้าวเข้าสู่เส้นทางนี้อย่างมั่นใจ โลกทั้งใบจะเริ่มเปิดรับคุณในแบบที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน เมื่อพระเจ้าเลือกคุณให้เป็นผู้ที่ก้าวล้ำและโดดเด่นในรุ่น มันหมายความว่าคุณได้ผ่านการทดสอบของชีวิตและจิตใจในระดับลึก ผ่านความกลัวและความท้อแท้ที่คนทั่วไปไม่สามารถเอาชนะได้แล้ว
วันนี้คุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางของผู้ที่ถูกเลือกให้ประสบความสำเร็จเหนือกว่าผู้อื่น คุณไม่ใช่คนธรรมดาอีกต่อไป เพราะคุณมีพลังงานพิเศษที่สั่นสะเทือนไปในทิศทางเดียวกับพระเจ้า พลังงานที่ดึงดูดความมั่งคั่ง โอกาส และความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ในแต่ละวันคุณจะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่ว่าจะเป็นโอกาสใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อน คนที่พร้อมจะสนับสนุนและช่วยเหลือคุณอย่างจริงใจ หรือแม้แต่ความคิดและไอเดียที่เปลี่ยนชีวิต นี่คือสัญญาณจากพระเจ้าที่บอกว่าคุณกำลังเดินมาถูกทางแล้ว อย่าหลงกลกับเสียงรบกวนหรือความสงสัยจากภายนอก เพราะจิตใจของผู้ถูกเลือกคือภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งที่สุด และแม้ว่าจะมีอุปสรรคเกิดขึ้น คุณจะไม่ถูกหยุดด้วยมัน เพราะคุณรู้ว่าทุกปัญหาคือบทเรียน ทุกความล้มเหลวคือบันไดที่จะพาคุณขึ้นสู่ความสำเร็จที่แท้จริง คุณเรียนรู้ที่จะปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น เรียนรู้ที่จะรักษาพลังงานของตัวเองให้บริสุทธิ์และเข้มแข็ง และเมื่อคุณทำเช่นนี้ พระเจ้าจะตอบแทนคุณด้วยสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคาดหวัง การถูกเลือกให้รวยก่อนใครในรุ่น ไม่ได้หมายความว่าคุณจะรวยเร็วอย่างง่ายดาย แต่มันหมายความว่าคุณมีความมั่นคงภายในที่จะสร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน คุณจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น เป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ และเป็นผู้ที่เข้าใจถึงความหมายที่แท้จริงของความสำเร็จ ซึ่งไม่ใช่แค่เงินทอง แต่เป็นความสุข ความสมดุล และความสงบ สุดท้ายนี้ขอให้คุณจำไว้เสมอว่า การถูกเลือกคือของขวัญที่มาพร้อมกับความรับผิดชอบ คุณได้รับสิทธิ์ในการสร้างชีวิตที่คุณต้องการ และคุณมีพลังในการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ ใช้พลังนั้นอย่างชาญฉลาด เชื่อมั่นในตัวเอง และเดินหน้าต่อไปด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง เพราะเมื่อคุณทำเช่นนี้ ไม่มีอะไรจะหยุดคุณได้อีก จงก้าวออกไป และแสดงให้โลกเห็นว่า ผู้ถูกเลือกคือใคร และความมั่งคั่งที่แท้จริงนั้นเริ่มต้นจากจิตใจของคุณเอง วันนี้คือวันที่คุณเปลี่ยนชีวิต วันนี้คือวันที่คุณเริ่มรวยก่อนใครในรุ่น และพระเจ้ายืนเคียงข้างคุณเสมอ